ตัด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  กัน ผูกพันรักใหม่
แม่แม่วิวแชร์
แม่เห็นไหม เอา
ไม่รู้จัก บางกล้องเสื้อแดงบางกล้อง จับมือหน่อยศิลปิน จับมือ
ไปแล้วอ่ะ
วันไหนไม่รู้ เดี๋ยวก็มีรางวัลแหละ ลองเรื่องหน้า
เอา
จับมือหน่อยจับมือ
แฉะเลย ครับ ขนม นะ
กินแล้วขนม
ขนมกิน
โอ้จะมาจะให้
อร่อยหมด
เออใช่
สิบวิเลย
สิบวิเลย แม่ตั้งเวลาไว้นะ
ดีครับ ตัวนี้สดไลฟ์สดด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับด้วยนะครับ
สายไหมสายไหม
สายไหม
ชอบแบบโลกหนวดมังกรหนวดมังกร ได้ยังได้ยัง
ครับหนึ่งว่าอยากได้มัน
ไม่อยากหนูอยากได้อะไรลูก
ไม่ผมว่าอยากได้มัน
อ๋อ เนี่ยซื้อหนมอยากได้ยายมังมุมมา
ไป
เขาเขาคืนเขาคืน
ครับ
สี่องค์สี่องค์พักอ่าสี่องค์พักเหรอ
เจอกันยี่สิบสามลูกเจอกันยี่สิบสาม
องค์รักษ์พิทักษ์
ยังไม่ได้จับ
พิทักษ์โลก
ไปเมนอนพัทยา
อะไรสี่องค์
ยี่สิบสามยี่สิบสามวันเสาร์
รักษ์
พัทยาพัทยาเอ้าขอจับเอ้าไม่จับต่อเหรอ ต่อไม่จับต่อ
โอ้ยจอไม่จับ
โอ้ยภาพชัดเหลือเกินนะวิดีโอชัดเหลือเกิน ตามตามนะ แล้วก็ถ่ายลำวงต่อ ดูไว้ก่อนเลยนะ อ่าขอบคุณมากนะแฟนพันธุ์แท้ปะเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ ช่วยแชร์หน่อยนะช่วยแชร์หน่อยนะ เวลารับชาแชร์หน่อยนะวันนี้ฉันน่ะอยู่ในจอดีถ่ายเยอะเลย นะ นี่ภาพเลยครับเนี่ย คนเยอะมากเลยครับเนี่ยตอนนี้นะรอดูนะครับผม
ให้คนขาเป๋นำ
สี่องครักษ์พิทักษ์โลก เหนื่อยไหมครับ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 เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม การดูไรอันเหนื่อยไหม เหนื่อยใช่ไหมโอ้โห อัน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  อัน เพื่อนบอกว่าเหนื่อยมากเลยองครักษ์เนี่ยเขาบอกเหนื่อย
นะ
มาตังองครักษ์เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
ใช่ค่ะ พัทยาอีกครั้ง
พระรามสองแม่ก็ไปพระรามสองไปตลอดไปตลอด
แฟนคลับเยอะมากวันนี้โอ
นี่ภูเก็ตเห้รอ
ยหมดแล้วนะ
โอ้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
แค่นี้ก็ปลื้มใจจริงๆชื่นใจ
อ่าเคยเจอมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
อ๋อหนูแค่สี่แต่ว่าหนูไม่มีเวลาไงคะ
อ๋อเห็นตัวจริงแล้วชื่นใจไหม
เพราะว่า ชื่นใจที่สุด
โอ้ชื่นใจมากเลยไหม
ที่ฉันน่ะทุกที่
ฮะ
นั่น
ฉันทุกที่ไลอันน่ะ
ทุกที่เหรอโอ
นี่นี่นี่คน้นี้ดูคนนี้ไลฟ์สดนะ
แฟนแฟน แฟน
ใช่
คนนี้
คลับเลยนะ
นี่วอวอ
วอคุณวอวอ
วอฉันดูอยู่
ไม่หนูดูในแต่ยูทูบไง
พระรามสอง
อ่
ดูแต่ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สด
ไปสิดูสิอันนี้ดูเขาอยู่เนี่ยก็ก็ก็เรื่อง
อ่าดูดูเนี่ยเดี๋ยวก็ออกอยู่เนี่ย
แต่เรื่องยูทูบดูตลอด
วอไง ฉันดูเขาว่าฉันดูตลอดใน
จ้า
แต่แต่ว่าถ้าตามเขามาเนี่ย
ยูทูบของเขาเนี่ยจริงๆถึงได้จำได้
เขาไป ไปดูไอคอนสองมาดู twenty one สอง
ไปค่ะ
นะตามดูด้วยเขาผมจะถ่ายทอดให้ดู
จำไม่ได้พี่ ไปวันที่สามนี้เอง
นะ ถ้ามาไม่ได้ก็ดูทาง
แต่แต่หนูดูไลฟ์สด
ถ้าดูไม่ได้ดูทาง ยูทูบ หมดแล้วกันนะ
มารู้นะ
อ่า
ชัด
จ้า จำแม่นจังเลยเนี่ย
ได้ ไลฟ์สดตรงนี้ชัด
ชัดไหมชัดไหมชัดไหม
ชัดมาก
อ่าช่วยแชร์หน่อยนะ
เสียงก็ชัด
นี่ชัดมากดีมาก
อ่าช่วยช่วยแชร์ด้วยแชร์หน่อยนะ
แชร์อยู่แล้วเนี่ยก็บอกว่าถึงได้จำรู้จักไง
อ่า ดูดิ
เรารู้จัก
นะ
เราดูอยู่
เราไม่มีเวลาตาม
ดูนะโอ้โห
ใช่
นะ
ถ้ามาไม่ได้ก็ดูทางนี้แล้วกันเนาะ
จริงๆใช่ก็ดูอยู่เนี่ย
อย่างเราไม่มีเวลาตามให้เราค้าขาย
ก็ถึงได้เรายังเห็นตรงนี้จะบอกเขาว่าวอวอข้าวเหนียว
วอข้าวเหนียวใช่ไหมได
ใช่
้
ได้ไม่ค่อยชัดมีเวลามา
คน นี่แล้ว
ช่วยได้เลย
ฮะโอ้ของมากเลยขอบคุณครับผมโอ้โหขอบคุณมากเลยนะอ้าวบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย เมื่อกี้ภาพชัดเลยนะเมื่อกี้ มีคนมาให้ค่าน้ำมันด้วยนะเนี่ยหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากนะครับผม ให้ ดูดูเลยสดก็เลยบอกให้ ดูนะคนใจดีนะวันนี้ ไอสิวแล้วไอสิวเลยนะ แม่คุณแม่เป็นไงแตกเนื้อยังฮะแตกเนื้อหนุ่มนะเปี้ยเปี้ยเลยนะเนี่ย เหรอ ผมถ่ายไม่ได้เลยผมต้องให้อุทาถ่ายให้ โน้นไปข้างหน้าสิไปข้างหน้าสิไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน ไปเร็วๆครับผมเดี๋ยวของหายนะ เก็บเร็วคุณแม่ โอ้โหดูเลย มีผู้ดูแลด้วยสาวสวยด้วยนะเนี่ย คนไม่สนใจอย่าให้เหลือขางแล้วกัน สวัสดีครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่สวัสดีครับผม พี่ใหญ่เข้ามาด้วยนะพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ของวันไทยมาด้วยนะเนี่ย อ่าพี่ใหญ่นะเร็วกอดกันแล้วกอดกันแล้วกอดกอดกันแล้ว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 พี่ใหญ่ครับกอดกันแล้วพี่ใหญ่สอนสุบันนะครับผม โอ้ดีไม่หอมเลยเนี่ย แหมไม่เจอกันนานเลยพี่ใหญ่ เดี๋ยวตามไปถ่ายอยู่ หืมใช่ตามอยู่ ถ่ายได้ถ่ายเลย โอ้ย คุณป้าคุณป้าไปแล้วเหรอคุณป้า โอ้ซุปตาเนี่ยซุปตาเนี่ยโหคนเยอะแยะตามถ่ายก็ไม่ยอมไม่หย่อนเลยเนี่ยตอนนี้ คาดว่าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนี้เนี่ย ถ่ายกับแฟนคลับรอบ รอบเวทีรอบนี้เลยนะอ้าวใครอยากถ่ายก็ถ่ายนะครับผมเตรียมกล้องไว้เลยเตรียมกล้องไว้เลย เตรียมกล้องไว้เลยเตรียมกล้องไว้เลย กล้องไว้เลยโอ้ยขอบคุณครับผม กล้องไม่เป็นไรไอ้ผลเสียหาย คุณแม่เหนื่อยไหมคุณแม่เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเนาะมีความสุขที่เห็นอย่างนี้เนาะขอบคุณครับผมแฟนกำลังตามอยู่ครับผม แม่นี่ก็สวยนะครับผม ซุปตาซุปตาโอ้โหวันนี้แน่นหนามากครับคุณดูโอ้โหถ่ายรูปกันตลอดยาวเลยเนี่ย ยาวเป็นรถไฟเลยครับเนี่ยนี้ตอนนี้โอ้โหมากมายครับ อ่าองค์พิรักษ์พิทักษ์โลกดูดูแลหน่อยครับผม อ่าดูแลหน่อยครับดูแลหน่อย อ่าเขาว่าไงแฟนเขาไง ขอบคุณครับเอาขอบคุณครับผม ดีใจครับที่มาดูกันนะครับผมตอนนี้นะฮะโอ้โห ยาวนะครับผมยาวนะโอ้เนี่ยฮะดูนะฮะยาวไปถึงนู้นนะฮะชั้นล่างเลยครับผมโอ้โห วันนี้เหนื่อยหน่อย วันนี้แฟนคลับมากมาย วันนี้ถึงบันไดนู่นเลยนะยาวเลยอะ วันนี้ขอเวลาทุ่มหนึ่งนะให้สองทุ่มแล้วกัน อ่า ฮะ เหรอ ยิ้มหน่อยนะยิ้มยังจำจำยิ้มหน่อยนะเลยไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย ไปแล้วเนาะ โหตามไม่ทันเลยอ่ะ ตามไม่ทันเลยขอบคุณครับผมโชคดีครับผม ไปไม่ทันแล้วพระรามสองใช่ไหมงานอะไรงานอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ สวัสดีครับผม ตามไม่ทันเลยครับตามไม่ทันเลยอ้าวมาตรงนี้ต่อ โอ้โห นี่แหละครับซุปตาซุปตาเมืองไทยซุปตาเมืองไทยอาไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ยตามมาเจอเลย ไปไหนแล้ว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 
วิ่งหนีกลับแล้วเหนื่อย
วิ่งเหนื่อยเหรอโอ้กลับไปแล้ว โอ้ตามเลยทันเนี่ย วิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ว แล้วตามทันไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้ใจคนแก่มั้งเลย โอ้โห ยาวเลย หนีไปไหนสงสัยลงลิฟต์แน่นอนแล้ว ฮะ แต่ละคนตาเป็นไงเจอไหมอ๋อลงรถอ๋อลง รถมาที่รถนี่รถนี่อ๋อมาที่นี่ มาที่จอดรถอ๋อ เหนื่อยเนาะวันนี้ มาร้องเพลงถ่ายภาพ อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ลิฟต์ตรงนี้เลยครับ
โอ้โหไม่บอกกันเลยอ้าว ผู้พิทักษ์ไปไหนนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วกลับไปเรียบร้อยแล้วโอ้โห อ้าวครับผมรายการสุดท้ายแล้วก็ จบกระบวนการในการถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ